สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการพูดถึง Derivation of the Laplace's Equation นั่นก็คือการพิสูจน์ที่มาที่ไปของสมการลาปลาซนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะเริ่มต้นที่การพิจารณาการไหลถ่ายของความร้อนในวัสดุนำความร้อนที่มีสมบัติเป็นเนื้อเดียวกัน โดยเราจะกำหนดแกน x แกน y และแกน z ตามทิศทางดังนี้เลยค่ะ โดยมีระยะเวลาในการไหลถ่ายความร้อนเท่ากับ เดลต้า t และเราจะกำหนดสมการทางคณิตศาสตร์ u x y z แทนอุณหภูมิที่ตำแหน่ง x y z และ q x y z แทนฟลักซ์ความร้อนที่ตำแหน่ง x y z ค่ะ สำหรับในปริภูมิ สาม มิติ เราจะต้องพิจารณาทั้ง สาม แกน แกน x แกน y และแกน z โดยจะมีการไหลถ่ายความร้อนในทิศทางต่างๆ ตามแกน นั่นก็คือ ในแกน x จะมีความร้อนที่เข้าสู่วัตถุเป็น คิว เอ็กซ์ และมีความร้อนออกเป็น คิว เอ็กซ์ บวก เดลต้า x โดยมีระยะทางตรงนี้เป็น เดลต้า x ค่ะ ในลักษณะเดียวกันในแกน y และแกน z ก็จะมี คิว วาย และ คิว แซด เป็นความร้อนที่เข้าสู่วัตถุ และ คิว วาย บวก เดลต้า y และ คิว แซด บวก เดลต้า z เป็นความร้อนที่ออกจากวัตถุนั่นเองค่ะ และสำหรับในปริภูมิ สอง มิติ ก็จะเป็นการพิจารณาเพียงแค่แกน x และแกน y เท่านั้นค่ะ และในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการพิจารณาสมการลาปลาซในปริภูมิ สอง มิติเท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่าเราสามารถสร้างความสัมพันธ์ของการไหลถ่ายความร้อนได้ว่า ความร้อนที่ไหลเข้าจะมีค่าเท่ากับความร้อนที่ไหลออกค่ะ ซึ่งจะทำให้เราได้สมการ คิว เอ็กซ์ delta y delta t บวก คิว วาย delta x delta t เท่ากับ คิว เอ็กซ์ บวก delta x delta y delta t บวก คิว วาย บวก delta y delta x delta t เนื่องจากเราสามารถตัด delta t ออกได้ ทำให้เราได้สมการนี้ออกมาค่ะ จากนั้นเราจะทำการหารด้วย delta x delta y ทั้งสองฝั่งค่ะ ทำให้เราได้สมการนี้ออกมาค่ะ แล้วเราก็ทำการลบ คิว เอ็กซ์ ส่วน delta x และ คิว วาย ส่วน delta y ออกจากทั้งสองฝั่งของสมการ แล้วทำการจัดรูปให้ตัวแปร x และตัวแปร y อยู่ด้วยกัน จะทำให้เราได้บรรทัดนี้ออกมาค่ะ แล้วเราก็จะทำการ take limit เข้าไปในสมการ โดยให้ delta x และ delta y เข้าสู่ศูนย์ ซึ่งเมื่อเราพิจารณาดูแล้ว เราจะสามารถเปลี่ยนลิมิตให้เป็นอนุพันธ์ย่อยก็คือ curl Q ส่วน curl x และ curl Q ส่วน curl y ค่ะ เนื่องจากความสัมพันธ์ของฟลักซ์ความร้อนกับอุณหภูมิที่มีอยู่ว่า คิว ไอ เท่ากับ K rho C เคอ u ส่วนเคอ i โดยที่ i เท่ากับ x และ y และ k rho c เป็นค่าคงที่ใดๆ ทำให้เราได้เคอ q ส่วนเคอ x และเคอ q ส่วนเคอ y มีค่าดังนี้ค่ะ จากนั้นเราก็นำค่าเคอ q ส่วนเคอ x และเคอ q ส่วนเคอ y ที่เราคำนวณได้มาแทนค่าลงในสมการ ทำให้ได้บรรทัดนี้ออกมาค่ะ เนื่องจาก k rho c เป็นค่าคงที่ใดๆ ทำให้เราสามารถตัดค่า k rho c ออกจากสมการได้ค่ะ ทำให้สุดท้ายเราได้สมการ uxx บวก uyy เท่ากับ ศูนย์ ซึ่งเราจะเรียกสมการนี้ว่า Laplace Equation นั่นเองค่ะ และในทำนองเดียวกัน หากเราพิจารณาในปริภูมิสามมิติ เราก็จะได้สมการลาปลาซในรูปของ uxx บวก uyy บวก uzz เท่ากับ ศูนย์ นั่นเองค่ะ เมื่อเราลองสังเกตดูก็จะเห็นว่าสมการลาปลาซนั้นจะไม่ขึ้นอยู่กับตัวแปร t นั่นก็คือสมการลาปลาซสามารถใช้อธิบายปัญหาสภาวะคงที่ของสมการความร้อน หรือว่า ut เท่ากับ ศูนย์ และอีกปัญหาหนึ่งที่สามารถใช้แก้ได้ก็คือปัญหาของสมการคลื่นที่ไม่ขึ้นอยู่กับเวลา ut เท่ากับ ศูนย์ นั่นเองค่ะ ขอขอบคุณคลิป YouTube ในช่องของ Jacob Bishop ที่อธิบายเกี่ยวกับการ derive สมการลาปลาซ และหนังสือประกอบการเรียนวิชา พี ดี อี ของอาจารย์ธเนศ โรจน์ศิระพิสาร ที่ให้ความรู้เพิ่มเติม ทำให้การ derive สมการลาปลาซในคลิปชัดเจนและละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ ดิฉันนางสาวลินดา อ้อเจริญ รหัสนักศึกษา หกศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์สี่สี่ศูนย์ ขอขอบคุณค่ะ